สวัสดีครับ ตัวเลข CPI เงินเฟ้อของอเมริกาประกาศออกมาแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วคาดการไว้ 7.3 นะครับ ออกมาต่ำกว่าที่คาดได้ 7.1 นะฮะกำลังจะเข้า 6% แล้วนะครับ เดือนหน้าคาดว่าน่าจะได้ 6% นะฮะ ด้วยเหตุนี้เมื่อวานก็ทำให้ 3 ตลาดนะครับ ปรับตัวสูงขึ้นหมดเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ย S&P ขึ้นมาถึง 2.7% นะครับ NASDAQ เนี่ยขึ้นมาเกือบ 4% เลยนะฮะ แต่ก็มีตกลงไปอยู่ช่วงกลางๆเวลาของตลาดนะครับ ก่อนที่จะจบลงด้วย S&P 500 ปิดไป 0.7% นะครับ แล้วก็ NASDAQ ปิดไป 1% เดี๋ยวรอเฟดแถลงทิศทางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อีกยาวไกลเลยครับเพื่อนๆ ยังห่างมากๆนะฮะ เพราะว่าเป้าหมายอยู่ที่ 2% นะครับ เราอยู่ที่ 7 นะฮะกำลังจะ 6% น่าจะไม่ต่ำกว่าครึ่งปีนี่ต้องมีแน่ๆฮะครึ่งปีถึงปีนะฮะกว่าจะสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายนะครับ ก็คาดว่าเฟดจะปรับดอกเบี้ยขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่มีการหยุดแต่อย่างใดนะครับ เมื่อวานหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดนะครับ หุ้นโมเดอร์นานี่แหละครับ เพื่อนๆคงคุ้นกันนะครับว่าเรามีวัคซีน mRNA ฉีดกันโควิดนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนนี้โลกเรากำลังจะก้าวขึ้นไปอีกแล้วนะฮะกำลังจะมีวัคซีน mRNA ที่กันมะเร็งครับ และที่หุ้นบวกมาเกือบ 20% ได้นะครับ เขาทดลองแล้วประสิทธิภาพนั้นเป็นไปในทิศทางบวกนะครับ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเป็นสาวกของหุ้นยานะฮะ หุ้นยาจะเปรียบเป็นหุ้นเทคก็ได้นะฮะ มันมีอะไรที่มันพัฒนาไปได้เรื่อยๆตลอดเลยนะครับ และหุ้นยามันแท้งได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าวิกฤตอะไรจะมาเนี่ย มันก็จะสามารถไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ คนเราไม่ต้องมีเทสลาก็ได้นะครับ คนเราไม่ต้องมี iPad ก็ได้ แต่ไม่มียารักษาโรคนี่ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นหลักที่ผมคิดนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าชอบหุ้นยามากที่สุดเลยนะครับ เลยทำให้ในพอร์ตหลักนี่ <laughs> ยานี่เยอะมากนะครับ เหมือนเป็นพอร์ตของแพทย์อะไรสักอย่างหนึ่งเลย นะครับ หุ้นโมเดอร์นาก็บวกไปฮะ โลกเรากำลังจะเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ มีวัคซีนมะเร็งนะครับ รอติดตามผลกันดูได้ ใครอยากลุ้นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรม วัคซีนกันมะเร็ง อาจจะต้องพิจารณาเข้าเก็บโมเดอร์นาเนี่ยแหละครับ หุ้นโมเดอร์นานะครับ ตัวย่อ mRNA เลยฮะ ตอนนี้ราคาต่ำกว่า 200 นะครับ จุด peak ก็คือ 320 เหรียญนะครับ ตอนนี้ลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้ามาดูตรง Weak Range นะครับ ขึ้นมาจากจุดต่ำสุดแล้วนะฮะ ไม่มีปันผลนะครับ PE ตอนนี้อยู่ที่ 7.69 เท่านั้นเอง โคตรถูกเลยจริงๆ ใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็ไม่มากก็น้อยครับ จั่วๆไปหน่อยนะครับ ใครชอบหุ้นยานะฮะ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในบริษัทที่ประสบผลสำเร็จคิดค้นวัคซีนมะเร็งได้เป็นบริษัทแรกในโลกนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้าสามารถทำได้เป็นจริงนะฮะ หุ้นโมเดอร์นาจะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ในตลาดหุ้นอเมริกา ตอนนี้ยังเป็นรองอยู่เยอะมากๆนะครับ ทั้ง AbbVie ทั้ง Lilly ทั้ง Merck ทั้ง Pfizer นะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ของแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอนครับ เราเห็นกันมาเยอะแล้วครับ เรื่องการแซงขึ้นมาในอยู่อันดับ top เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติเลยครับ เพราะบริษัทที่อยู่ใน S&P 500 นั้น เป็นบริษัทที่มีประสิทธิภาพทั้งหมดนะครับ มีความสามารถในการแข่งขันสูงมาก Realty Income ครับ หุ้นอสังหาริมทรัพย์ยอดฮิตนะครับ 1 ใน 2 ตัวที่ผมมีในพอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหลักพอร์ตช่องนะครับ ผมมีอสังหาแค่ 2 ตัวเท่านั้นเองนะฮะ อีกตัวนึงก็คือ IIPR ประกาศขึ้นเงินปันผลนะครับ เพื่อนๆยินดีด้วยฮะกับผู้ถือหุ้นทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่เกษียณโดยหุ้น O เนี่ยนะฮะ เป็นครั้งที่ 118 แล้วครับ และก็เป็นการจ่ายปันผลติดต่อกันเป็นครั้งที่ 630 นะครับที่กำลังจะจ่ายในเดือนมกราปีหน้านะครับสำหรับครั้งที่จะขึ้นเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆดูกราฟนะฮะ ดูการขึ้นปันผลของ Realty Income นะครับ ถึงแม้ไม่มากแต่สม่ำเสมอก็โอเคครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ Realty Income แค่ตัวเดียวในการเกษียณถูกไหมครับ เราไปรวมกับตัวอื่น มีอสังหาริมทรัพย์สักหนึ่งตัวที่เปรียบกับเหมือนว่าเรามีห้องให้เช่าอย่างเงี้ยนะฮะ เก็บค่าเช่าทุกเดือนครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนจะเช็คความสามารถในการจ่ายปันผลนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่สามารถเช็ค payout ratio ตาม Seeking Alpha ที่ผมเคยโชว์ไว้ได้นะฮะ หุ้นอสังหาริมทรัพย์ของอเมริกา sector นี้เท่านั้นนะครับ ที่ไม่สามารถเช็คแบบนั้นได้นะฮะ จะต้องเข้า Google แล้วพิมพ์ชื่อหุ้นนะครับ แล้วก็ตามท้ายด้วย Credit Rating นะฮะ แล้วจะเห็นว่าเขาได้ credit rate ไหนนะครับ ซึ่ง Realty Income นั้นเป็น rate A ลบนะครับ การเงินโอเค เพราะที่อเมริกาเขามีกฎหมายครับว่าหุ้น REIT กำไรส่วนมากเนี่ยจะต้องจ่ายไปในรูปแบบปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะฮะ เลยไม่สามารถเช็ค payout ratio ได้นะครับ ถ้าไปเช็คเนี่ยเจอเป็นระดับ 200%แน่นอนนะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 64 เหรียญต่อหุ้นครับ ขึ้นมาจากระดับต่ำสุดแล้วนะครับ ที่ 55.50 นะครับ ใกล้จะครึ่งแล้ว ยิวตอนนี้สวยหรูมากๆนะครับ อยู่ที่ 4.6% ส่วน Rating Summary นั้น ทีมงาน Seeking Alpha นั้นให้เป็น Buy นะครับ นักวิเคราะห์ Wall Street ให้ Buy แล้วก็ Quant การวิเคราะห์ตาม Metrics ต่างๆนะฮะ โดยระบบ AI ก็ให้เป็น Buy เหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเข้าได้นะครับ โอเก็บยาวๆไปครับหุ้นนี้ใครอยากได้ปันผลทุกเดือนนะฮะ Tesla โอ้อีกลบ 4% นะครับ Tesla นั้นลงไปแตะ all time low นะครับ ระดับต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์นะครับ ก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาได้นิดหน่อยนะฮะก็นักลงทุนก็ยังคงกังวลกับ Tesla หลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะการที่ท่าน CEO Elon Musk นะครับ ให้ความสนใจกับ Twitter มากจนเกินไปนะครับ ก็เคยออกมาบอกด้วยว่าจริง ๆ แล้ว SpaceX กับ Tesla นั้นมีแต่คนเก่ง ๆ นะครับ บางทีเขาไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปดูก็ได้ ก็จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้นะครับขนาดนี้ <laughs> พูดทีไรหุ้นก็ร่วงทุกทีเลยนะครับแหมจะบิ้วให้หุ้นต่ำๆเพื่อตัวเองเก็บเองหรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีวงในก็ได้เทสลาก็คงยังลงไปต่อเนื่องนะครับผู้ถือหุ้นก็ต้องอดทนกันหน่อยละครับ เอามาฝากกันนิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพนะฮะสำหรับใครที่ถือหุ้น Tesla นะครับหรือที่กำลังจะลงทุนนะฮะเทียบรายปีกับไตรมาสที่3นะครับกำไรเพิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่งฮะ 55.95% นะครับโดยแยกเป็นสัดส่วนก็คือเป็นการขายรถนะครับเพิ่มขึ้นมา 56% นะฮะส่วน service และอื่นๆนะครับตัวนี้เพิ่มขึ้นมาสูงที่สุดเลยนะครับพวก service เนี่ย sector พลังงานการเก็บคลังนะครับอันนี้ก็รวมถึงที่เป็น station ที่เติมไฟฟ้าด้วยนะครับที่ Tesla เริ่มบุกเบิกนะฮะตามหลายๆประเทศเลยก็ขึ้นมา 38% นะครับ Leasing นะครับขึ้นมา 61.3% เลยครับแล้วก็เครดิตบวกขึ้นมา 2.51 ฮะมีการเผยแพร่ข้อมูลนะครับว่าตอนนี้กองทุนของอเมริกานะครับรวมถึงยุโรปด้วยนะฮะ S&P 500 หรือ SPY นะครับ SPY เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 5% นะครับในเดือนที่แล้ว แต่ก็มีอีกข้อมูลนึงนะครับมีการรวบรวม 10 หุ้นแรกที่ underweight สูงสุดนะครับ underweight ก็หมายความว่าควรจะเก็บน้อยหน่อยนะครับซึ่งมันอาจจะมีส่วนที่นักวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมองว่าพวกหุ้นเหล่านี้เนี่ยจะทำผลงานได้ไม่ดีในอีก 12 เดือนข้างหน้านะครับก็เลยทำให้ต้อง underweight ลงนะครับไปลงตัวอื่นแทนอะไรประมาณแบบนี้นะฮะซึ่งหุ้นที่คาดว่าจะทำได้ไม่ดีนะครับก็คือประกอบไปด้วยหุ้นที่ผมมีเกือบทุกตัวเลยครับ นะครับไปเริ่มด้วย Home Depot ครับ JP Morgan Amazon Procter and Gamble Chevron Exxon นะครับ Tesla Berkshire Microsoft และ Apple นะครับทีนี้เราจะใช้ประโยชน์จากตัวนี้ได้ไงบ้างนะครับผมสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือ watch list ไว้เลยครับพวกนี้นะฮะ10 ตัวนี้ทั้งหมดเลยเราอาจจะรอจังหวะนะครับอาจจะยั้งตัวเองไว้สักนิดนึงนะครับเพราะเขามีสัญญาณเตือนมาแล้วเนี่ยอาจจะโฮไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องลงทุนนะครับมันก็สามารถเอามาเตือนเราได้เช่นกันนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับก็ไม่อยากให้เชื่อมากนะฮะถ้าเราเห็นว่าราคาเนี่ยเราอยากจะเก็บนะครับก็เก็บไปเลยครับยังไง DCA ก็ชนะเลิศนะครับหุ้นเหล่านี้เป็นหุ้นที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับหลักการใครหลักการมันนะครับเดี๋ยวนี้กองทุนเขาก็ใช้ AI วิเคราะห์กันแล้วนะครับมันก็อาจจะมีส่วนถูกต้องบ้างนะครับก็เลยจะต้องฟังหูไว้หูนะครับที่ผมทำอยู่นะครับสมมติถ้าผมมีเงินลงทุนอยู่เหลืออยู่10เหรียญเท่านั้นนะครับไอ้คำว่าเก็บของผมเนี่ยก็คือซื้อไปแค่ประมาณ1เท่านั้นเองนะครับ1หรือ2ครับเพราะอย่าลืมว่าตลาดหุ้นเรายังอยู่ในช่วงวิกฤตถ้าเราไปลงหมดมั่นใจจัดๆเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เราจะคาดการผิดพลาดได้นะครับแต่การเก็บนั้นก็คือเป็นการเก็บที่ราคานี้เรามองว่าเหมาะสมแล้วก็กันพลาดกันตกรถนะฮะมี10ลงแค่1ก็พอครับมี20ก็ลงไปสัก 1.5 หรือ2อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นช่วงแบบโอ้โหตลาดเริ่มสดใสนะครับเงินเฟ้อลงมาใกล้ 2% แล้วอันนี้อีกเรื่องนึงนะครับจัดหนักจัดเต็มได้นะครับอันนี้ก็ลงแบบ safe ไปหน่อยนะครับลงแบบกันพลาดพอ มองในแง่ดีไว้เพราะว่ายังไงหุ้นที่เราเก็บนั้นเป็นหุ้นระดับ 10 ตัวนี้ long term ก็ไม่มีผิดพลาดนะครับ ไม่น่าจะใช่ราคาที่เป็นอยู่นี้นะครับ ยกเว้นน้ำมันนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขา peak มาแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนเพื่อนกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ และยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สอบถามหุ้นต่างๆ รักษาสุขภาพด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ